ดรชาลอทีวีภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนประคนชัยน้ำใจงาม นามไพเราะ เชลมอดรชานะครับมันก็ มาไลฟ์สดช่วงบ่ายๆก็นั่งเสพข่าวช่วงเช้านะฮะดูข่าวหลายหลากหลาย ทั้งข่าวในประเทศต่างประเทศนะครับเรื่องของมาตรการการรับมือกับการแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า มาตรการเยียวยาซึ่ง ทางด้านของคณาจารย์เศรษฐศาสตร์จาก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มีข้อเสนอแนะเช่นเดียวกันบอกว่า หลังจากการได้มีการสำรวจข้อมูลแล้วนะครับน่าตกใจมากนะครับ คนระดับล่างนะครับระดับแรงงานเนี่ยได้รับผลกระทบมากถึง แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือไม่มีรายได้เลยเนี่ยลดรายได้ไปเลยนะครับคือถูกเลิกจ้างแล้วก็รายได้ลดกว่าครึ่งหนึ่งหรือไม่มีรายได้เลยเนี่ยผลกระทบมากเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเมื่อมาตรการเยียวยาของรัฐนะครับเรื่องของ ห้าพัน บาทเนี่ยมันมีปัญหา ระบบมันล่มมันมีปัญหาเรื่องของ เอ ไอ เรื่องแมนนวลอะไรและทั้งหลายเนี่ย นักวิชาการบอกให้ยกเลิกไปเลยดีกว่าเอานี้ดีกว่า ไปจ่ายเงินให้กับคนไทยทุกคน อายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไป สิบแปดปีขึ้นไปนะครับโอนเงินให้ไปเข้าบัญชีไปเลย นะครับคนละ สามพัน บาทต่อเดือน จำนวน สามเดือนก็ เก้าพัน บาท นะให้ไปเลยเพราะว่า มันมีทั้งคนที่ เดือดร้อนจริงแต่เข้าไม่ถึง ก็กลุ่มหนึ่งคือไม่เดือดร้อนแต่เข้าถึง มันเลยมีปัญหาเรื่องการการบริหารจัดการเรื่องของข้อมูล นะ ดังนั้นทางคณาจารย์เศรษฐศาสตร์เขาบอกเอางี้ดีกว่ายกเลิกไปเลย จ่ายอย่างนี้ดีกว่า อายุ สิบแปดปีขึ้นไป เอาไปเลยคนละ สามพัน บาทต่อเดือน จ่ายสามเดือน นะฮะ ส่วน ทางด้านของ กลุ่มต่อไปนะครับกลุ่มต่อไปก็กลุ่มที่ ได้รับผลกระทบก็คือพวกต่างด้าวนะครับแรงงานต่างด้าว นะฮะทั้งหลายเนี้ย ที่ยังไม่สามารถกลับประเทศได้นะครับแล้วก็ตกงานเนี่ย ก็ มีมาตรการช่วยเหลือเข้าไปนะ มีการช่วยเหลือกันไปตามระบบเพราะว่า ตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถเดิน ยังไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้นะครับก็ต้องดูแลกันไป เพราะว่าปัญหาเรื่องของระบบ นะครับระบบแมนนวลทั้งหลายนะฮะ ทีนี้พอมันยังไม่ได้เงินเยียวยาปัญหาก็เกิดขึ้นว่ามันก็มีประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เขามีน้ำใจจิตสาธารณะที่ต้องการที่จะช่วยเหลือ แจกเงินแจกอาหารแจกถุงยางชีพ ท่านก็จะเห็นภาพที่ปรากฏในสื่อ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะ YouTube นะอะไรทั้งหลายนะ Instagram ที่เห็นภาพของประชาชนเนี่ยครับโอ้โหต่อแถวกันยาวเหยียด เพื่อไปรับเงิน คือจะโทษเขาได้ไหม เขาไม่กลัว <laughs> คือคือไม่ได้ไม่ได้กลัว โรคภัยนะกลัว นะแต่ความหิวนี่นะครอบครัวลูกเมียจะต้องกินเนี่ยมันไม่มีกินไม่มีรายได้เลี้ยงครอบครัวเนี่ยจะทำยังไง นะครับลูกเล็กเด็กแดงนะครับร้องอยากกินนมอยากกินอะไรเนี่ยมันไม่มีจะทำยังไงอ่ะ ก็ต้องออกไป นะเสี่ยงก็เสี่ยง ทีนี้ก็ปรากฏว่าทางด้านของ ศูนย์ สบคก็ออกมาขู่ฟ่อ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 อ่าบอกว่าถ้าใครออกไปนะจะเรียกไปกักตัวสิบสี่วัน บอกเอา <laughs> อันนี้ก็คิดในใจนะบอกเอากักก็กักไว้ กักทั้งครอบครัวก็เลยนะก็จะได้มีข้าวกินสิบสี่วัน <laughs> เพราะว่าเขาไม่มีไม่มีรายได้นะไม่มีเงินเยียวยาก็ไม่ได้จะทำยังไง เออนี่นะฮะคือ ถึงจะกักตัวสิบสี่วันนะครับแต่ทุกคนที่ไปแห่ชุมนุมนะครับไม่ใช่แห่ไปเพื่อขอรับของกิน นะครับรับเงินสนับสนุน แต่จริงๆแล้วงานประเภทนี้นะควรเป็นงานของรัฐบาลไหมถ้าถามตรงๆนะครับควรเป็นงานของสบค นะฮะ จะต้องมา ดำเนินการไหมไม่ใช่มาแถลงแต่ตัวเลข การติดเชื้อโควิดรายวันปัญหาอย่างนั้นปัญหาอย่างนี้ ใช่นะครับมันเป็นข้อมูลระดับหนึ่งแต่ว่า นะฮะเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาตัวนี้ครับ ไม่งั้นจะเห็นภาพปรากฏแห่กันออกมาตั้งเยอะแยะนะครับที่จะมาขอรับเงินเยียวยาขนาดนี้ นะ มันสะท้อนอะไรล่ะมันสะท้อนเรื่องของการบริหารจัดการในภาครัฐนะครับแล้วก็มาขู่ฟ่อฟ่อฟ่อ นะจะเอาไปจับกักกักตัวสิบสี่วันเขาไม่กลัวเขาไม่กลัวโควิดเขากลัวอดตายนะเขากลัวอดตายนะฮะ และยิ่ง การแถลงตัวเลขนะครับก็ต้องกดแถลงไปนะครับแต่ว่า คนกลัวเนี่ยคน คนอดตายเนี่ยฮะคนไม่มีจะกินเนี่ยเขาก็ไม่กลัวเขาไม่กลัวนะ ครูจับก็จับไปเขาไม่กลัว นะเขาไม่กลัวเขาบอกไปสัมภาษณ์ดูบทสัมภาษณ์เขาไม่กลัว จับก็จับไปสิ แต่ปัญหาก็คือครอบครัวไม่มีกินเนี่ยจะทำยังไงเอองานการก็ไม่มีตามนะครับโดน ล็อกดาวน์หมดเนี่ย แล้วไอ้เข้าเงินเยียวยา ห้าพัน ก็ไม่ได้โดนตัดสิทธิ์อีกให้ให้เขาทำยังไง หรือบางคนก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของที่ได้รับการเยียวยาเป็นคนตกสำรวจ นะจะให้เขาทำยังไงอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ เขาบอกเขาไม่กลัวจะทำยังไงก็ทำกันเถอะเพราะตอนนี้ปัญหาปากท้องมาสำคัญกว่าเห็นไหม นะครับดังนั้นนี่นะครับอย่างที่กลุ่มนักวิชาการของธรรมศาสตร์ออกมาบอกว่า ไอ้ ห้าพัน บาทถ้ามันมีปัญหานะยุติโครงการไปเลย คนไทยอายุสิบแปดปีขึ้นไป นะครับที่มีเลขบัตรประชาชน ส่งบัญชีมายืนยันบัญชีนะครับ แล้วก็โอนเงินเข้าไปนะครับเดือนละ สามพัน บาท สามเดือน เก้าพัน ให้เขาใช้ไป นะเออ นะถ้ายังเป็นปัญหาแบบนี้นะครับ คือภาพคือภาพที่มันปรากฏออกมาว่าตรงนี้แจกคนเข้าไปเยอะตรงนี้แจกคนเข้าไปเยอะมันสะท้อนให้เห็นบอกว่า คนไทยด้วยกันนะครับเมื่อเห็นคนไทยที่ลำบากไม่มีจะกินไม่มีอะไรเขาก็เวลาเขามีเขาก็แบ่งปัน ช่วยเหลือในกำลังที่เขาพอช่วยได้ แต่ก็ปรากฏมามาเจอขู่ฟ่อฟ่อฟ่อนี่ครับถามว่าคนกลัวไหมไม่กลัวอ้าวสมมติว่าถ้าจับไป กักตัวสิบสี่วันจับไปเยอะๆนะครับเป็นหมื่นนะครับเป็นเป็นพันเป็นหมื่นนี่ฮะ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ไหนก็อยู่ที่รัฐ รัฐต้องจัดสถานที่จัดอาหารจัดอะไรมานะฮะเพื่อมา ดูแล ผู้ที่ถูกกักตัวสิบสี่วันเป็นไงปัญหามันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ นะแก้อะไรก็นะ และที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้ก็นะฮะ ยังจะพอจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ประกันสังคมก็บอกว่าเงินก็มีจ่ายแค่ประมาณ เจ็ดถึงแปดแสนคน อ่ะ เอ่อว่ากันไปนะครับก็เห็นใจนะครับแต่ทีเนี้ย คนแจกเองเขาก็พยายามที่จะรักษาเรื่องของมาตรการ social distancing เหมือนกันนะบอกว่าเขาจะมีให้จุดยืนยืนห่างแต่คนไปเยอะ แล้วเขาก็กลัวไม่ได้กันก็เลยต้องมีการแบบโอ้โหเบียดเสียด นะครับ แย่งของกัน นะครับก็ทำให้เกิดปัญหาที่ทำไมคนมามุงกันเยอะภาพก็เห็นปรากฏในออกสื่อ นะแต่ทีเนี้ยทำไมภาครัฐเองอะนะครับมีทั้งกำลังพลมีทั้งเงินมีทั้งอะไรทำไมไม่ดำเนินการ นะ และที่สำคัญก็คือ แม้กระทั่งคุณบุ๋มเองอะดร.บุ๋มเนี่ยบอกว่า ถ้าถ้ายี่สิบเศรษฐีจะบริจาคเงินให้กับช่วยเหลือโควิดนะ อย่าบริจาคผ่านรัฐบาล มันหมายความว่ายังไงเออเอาไปคิดเองนะมันหมายความว่ายังไงบอกอย่าไปบริจาคผ่านรัฐบาล เออ ไปคิดเอาเองแล้วกันนะฮะว่า เหตุผลกลใดถึงเขาได้ มีความคิดอย่างนี้ออกมานะสะท้อนอะไรก็ไปไปว่ากันเอาเอง